สวัสดีครับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอเกี่ยวกับการแต่ง คำกลอนนะครับเบื้องต้นนะครับสำหรับมือใหม่ นะครับบันทึกอยู่ที่ที่สวนนะครับมีเสียง ธรรมชาติเสียงนกเสียงสุนัขเสียงไก่แน่นอนนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าเป็นเสียงที่มาสนับสนุนให้ วิดีโอนี้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นก็แล้วกันนะครับ จะใช้กับการแต่งกลอน นะครับที่มีลักษณะคล้ายๆกันนะครับแบบไหนก็ได้นะครับคล้ายๆกันนะครับ สำหรับวิดีโอนี้จะเลือกนะครับการแต่งกลอนแปดหรือกลอนสุภาพนะครับเพราะว่าเป็นกลอนที่แต่งง่ายสนุกนะครับใครๆก็สามารถแต่งได้ นะครับ ก่อนอื่นก็มาดูนะครับแผนผังการสัมผัสของกลอนแปดนะครับจำนวนหนึ่งบท นะครับอันนี้เราคุ้นเคยมาแล้ว นะครับสิ่งที่เคยเน้นก็คือ วรรคที่สี่คำสุดท้ายนะครับส่งสัมผัสไปยังบทต่อไปนะครับอย่าลืมตรงนี้เน้นนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วนักเรียนหรือผู้ที่สนใจเวลาแต่งมักจะลืมตรงนี้นะครับก็เลยเน้นจุดนี้ นะครับสมมุตินะครับสมมุติว่าคุณครูนะครับให้แต่งเรื่องง่ายๆนะครับให้แต่งคำว่า ในหัวข้อที่ที่ใช้คำว่าเพื่อนนะครับเป็นคำสั้นๆแต่ว่ามันกว้างแต่ง่าย นะครับกว้างก็หมายถึงว่าเพื่อนเนี่ยไม่ได้เจาะจงว่าเป็นเพื่อนแบบไหนเพื่อนผู้หญิงเพื่อนผู้ชายได้หมดนะครับเพื่อนโรงเรียนเดียวกันโรงเรียนอื่นหรือเพื่อนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่เป็นคนที่เราเคารพนับถือ นะครับเป็นเพื่อนต่างวัยต่างอะไรแม้แต่เป็นสัตว์ก็ได้นะครับในความหมายของเพื่อนนะครับเพราะฉะนั้นเราแต่งอะไรมามันมันก็จะเข้าข่ายนะครับที่ไม่ได้ผิดนะครับ อันดับแรกก็คือนะครับให้นักเรียนเนี่ยนะครับคนที่สนใจนะแต่งกลอนในเรื่องนี้นะครับให้เขียนมาก่อน นะครับเขียนมาเลยครับให้ได้วรรคหนึ่งมีแปดคำเก้าคำก็ได้ นะครับสัมผัสก็ให้มันถูกต้องคือคำสุดท้ายของวรรคที่หนึ่งส่งไปยังคำที่สามของวรรคที่สองเราอันนั้นเรารู้นะครับที่ต่างว่าเรารู้มาแล้วนะครับให้เขียนมาก่อนไม่เป็นคำกลอนก็ได้นะครับเขียนมาสมมุตินะครับพวกเราเขียนได้อย่างนี้ นะครับเพื่อนของฉันเป็นคนที่ฉันรักแทบจะไม่เป็นคำกลอนนะครับเนี่ย ฉันรู้จักกันมาตั้งแต่เล็ก เรียนด้วยกันเล่นด้วยกันตอนเป็นเด็ก ถูกสเปคช่วยเหลือกันมาตลอดเนี่ยนะครับรู้สึกว่ามันเป็นคำกลอนตรงที่สัมผัส ระหว่างวรรคเท่านั้นเองนะครับแต่สัมผัสในเนี่ยแทบจะไม่มีนะครับความไพเราะความสนุกสนานก็ยังไม่มีจากร้อยคะแนนก็จะอยู่สักประมาณห้าสิบคะแนนนะครับครึ่งต่อครึ่งนะครับ ตั้งใจนะครับ ตอนนี้เราเราจะเริ่มเรียนเราเราจะเริ่มแต่งแล้วเราจะเริ่มปรับแล้ว นะครับ จากวรรคที่หนึ่งของเราที่เราเขียนมาสักครู่นะครับคำว่าเพื่อนของฉันเป็นคนที่ฉันรัก เราสามารถปรับได้เปลี่ยนได้นะครับ ภายในแปดคำวรรคนี้ยกเว้นคำสุดท้าย นะครับ เพราะว่าคำสุดท้ายมันต้องไปสัมผัสกับคำที่สามในวรรคที่สอง นะครับ จะเห็นว่าคำว่าฉัน คำว่าฉันมันน่าจะมีคำที่มาสัมผัสกันได้ นะครับคำว่านั้นเห็นไหมเพื่อนของฉันนั้นเห็นไหมเพื่อนของฉันนั้นสัมผัสกันแล้วฉันกันนั้นนะครับ เป็นคนดีคนดีที่เห็นไหมคนดีที่ฉันรัก พิจารณาดูแล้วเนี่ยมันน่าจะสวยมันน่าจะงามแล้วเราก็มาตัดบางคำออกเพราะว่ามันจะเป็นเก้าพยางค์นะครับก็จะได้ว่าเพื่อนของฉันนั้นดี ที่ฉันรักเพื่อนของฉันนั้นดีที่ฉันรักเห็นไหมครับก็จะได้สัมผัสในคำว่าฉันคำว่านั้นดีกับที่อย่างนี้นะครับ สุดยอดเลย ต่อไปนะครับเรามาพิจารณาวรรคที่ วรรคที่สองนะครับหลังจากวรรคที่หนึ่งเรา ปรับแล้ว นะครับ วรรคที่สองของเราเดิมนะครับฉันรู้จักกันมาตั้งแต่เล็ก เรามาพิจารณาดูนะครับว่าตรงไหนนะมันน่าจะมันน่าจะปรับน่าจะเปลี่ยนได้ นะครับ เห็นคำว่าจักไหมครับจัก คำว่าจักมันน่าจะสัมผัสกับคำว่ารักเนี่ยเป็นสัมผัสในซึ่งไม่ได้บังคับนะครับว่าคำไหนต้องสัมผัสกับคำไหนนะครับภายในแปดคำนี้แหละนะครับเราเราโยงหากันได้เราปรับหากันได้ นะครับฉันรู้จักรักเห็นไหม รักกันรักกัน รักกันหรือรักแท้มาตั้งแต่เห็นไหมมันจะแท้แต่นี่เห็นไหมครับ ไม่จำเป็นต้องมาสัมผัสกับคำว่ามาหรือหรือตั้งก็ได้ คือเราเห็นตรงนี้เราโยงไปตัวไหนก็ได้ที่มันจะง่ายนะครับก็จะได้ว่าฉันรู้จักรักแท้ตั้งแต่เห็นไหมครับเนี่ยสัมผัสอย่างนี้ดีมากเลยนะครับ เรา เรามาดูวรรคที่สามนะครับวรรคที่สามเดิมของเราว่าอย่างไร เรียนด้วยกันเล่นด้วยกันตอนเป็นตอนเป็นเด็ก นะครับมาพิจารณาดูเรียนด้วยกันเล่นด้วยกัน ช่วงช่วงแรกนี่ไม่น่าจะเปลี่ยนเพราะเพราะมันเล่นคำเล่นสำนวนได้ดีเรียนด้วยกันเล่นด้วยกันเห็นไหม เรียนด้วยกันเล่นกันนะครับเรียนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันน่าจะมาปรับเปลี่ยนเฉพาะข้างหลังๆนะครับวรรคท้ายๆ นะครับคำว่ากันนั้นเห็นไหม เรียนด้วยกัน เล่นกันนั้นนั้น นั้นตอนเป็นเด็กมันเยอะ เราจะเอาเราจะตัดเป็นหนึ่งคำเอาคำว่าตอนเหรือเล่นด้วยกันเรียนด้วยกัน นั้นเป็นเด็กเรียนด้วยกันเล่นด้วยกันนั้นตอนเด็กอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเราเราเลือกเอานะครับให้มันเหลือแปดคำเราตัดคำว่าตอนคำว่าเป็นทิ้งนะครับก็จะได้อันที่หนึ่งนะสมมตินะที่หนึ่งเราเราเลือกคำว่าตอนนะครับก็จะได้ว่าเรียนด้วยกันเล่นด้วยกันนั้นตอนเด็ก หรือบางคนจะเอาคำว่าเรียนด้วยกันเล่นด้วยกันนั้นเป็นเด็กอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่เกิดสัมผัสใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้ก็มาดูวรรคที่สี่นะครับวรรคสุดท้าย นะครับ ถูกสเปคช่วยเหลือกันมาตลอดสเปคเป็นภาษาอังกฤษนะครับดูก็ก็จะเขียนแบบนี้เป็นภาษาไทยนะครับภาษาอังกฤษก็หาไม่ดูแล้วก็มาพิจารณาเหมือนเดิมนะครับว่าเราจะปรับตรงไหนเราจะแทรกตรงไหน นะครับช่วยเหลือ ช่วยเหลือช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ได้ไหมครับได้ หรือจะช่วยเหลือเอื้อเฟื้อกันก็ได้ช่วยเหลือ เมื่อต้องการก็ได้จะเห็นคำว่าตลอดเนี่ยเราตัดทิ้งทำไมเราตัดทิ้งได้เพราะว่ามันเป็นคำสุดท้ายของบทที่หนึ่ง เรายังไม่ได้แต่งบทที่สองแต่ถ้าเราแต่งบทที่สองแล้วมันจะเปลี่ยนไม่ได้ นะครับให้เข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลือกเอาระหว่างว่า ถูกสเปคช่วยเหลือกันช่วยเหลือเกื้อกูลกัน หรือถูกสเปคช่วยเหลือเอื้อเฟื้อกัน หรือเมื่อต้องการก็สุดแท้แต่เรานะครับ จากเดิมนะครับจากเดิมที่ครูกำหนดให้แต่งคำว่าเพื่อนนะครับที่เราทำขึ้นมา ให้มันเป็นโมเดลไว้ก่อนก็คือเพื่อนของฉันเป็นคนดีที่ฉันรัก ฉันรู้จักกันมาตั้งแต่เล็ก เรียนด้วยกันเล่นกันตอนเป็นเด็กถูกสเปคช่วยเหลือ กันมาตลอดนะครับก็จะได้เป็นของใหม่นะ หลังจากที่เราได้ปรับนะครับเราได้เปลี่ยนนะครับเราก็จะได้กลอนใหม่ นะครับเป็นเพื่อนฉันนั้นดีที่ฉันรักฉันรู้จักรักแท้มาแต่เล็กเรียนด้วยกันเล่นกันนั้นตอนเด็กถูกสเปคช่วยเหลือเกื้อกูลกันอย่างนี้ก็ถือว่ามีคุณภาพแล้วนะครับจากการที่เราคิดว่าเราทำไม่ได้จากการที่เรายังไม่รู้วิธีการนะครับณบัดนี้เรารู้แล้วนะครับก็นำไปปรับใช้ก็แล้วกันนะครับแต่บอกไว้ก่อนว่าไม่มีวิธีการไหนที่ที่เป็นหลักตายตัวนะครับให้เข้าใจอย่างนั้นนะครับ เป็นแต่เพียงวิธีคิดอีกวิธีหนึ่งนะครับในหลายๆวิธีในหลายๆลักษณะในการแต่งคำประพันธ์นะครับก็ฝากไว้ไปปรับใช้กับตนเองเพื่อความเหมาะสมก็แล้วกันนะครับขอขอบพระคุณครับ